สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย มาพี่เด้อ มาพี่ สิตากผ้าซอยเอื้อผ้าบ่ ไก่ข่าวสวนผักบ่นะ โอ้คือข่าวแต่เช้าแต่เช้าแท้มาดไปได้ไก่แล้วมาด
อย่ามานะแถวนี้นะเห็นงูเลื่อยแถวนี้แหละ ไปไหม
ใช่อาทิตย์นะลูก อีหล่าสิไปใช้ด้วย ไปใช้ไหนอาทิตย์ไม่ได้อยู่ทงหน้าได้ลูกเอ้ยนะ เออทิศอยู่พุ่นนะ ทิศอยู่พุ่น เออ ทิศประดินเฮือนหมู่แล้ว ทิศประดินเฮือนหมู่แล้วไปเฮากับเมื่อเฮือนเฮาพุ่นนะ โอ้ยจังเนี่ยเอ้ย่างนะก็ขี่แงนะเทศนะเทศ จังเนี่ยเอ้ <laughs> จ้าในลูกจ้าเนี่ย จ้าในกว่าเพลงมาอีแม่ คือจ้าดีกว่าเพลงมาอีแม่เอ้ย เพลงมาแม่เอ้ย เออ ไปใช้ลูกนะ ไปอีกเลย มันงูโครดออกมาเด้อเด้อ อุ้ยแม่ย่านงูอยู่นี่งูอยู่นี่งูอยู่งูอยู่ไปไปไป ไป ไปทางนี้ อู้ออกกันอึบอึบออกกำลังกายว่ะดึงออกว่ะนะ อึบอึบอึบเออตัวเก่งแท้นี่ มันสั่นดิ้นนี่ มันสั่นดิ้นดึงแล้วดึงดึง ดึงตากนอกเด้อ ดึงมานี่เออพาตากแล้วเลย ไปดึงออกไป ใช่น่ะ บ่ไปเลยลูกบ่ไปเลยไม่ฮ้อนแดดเด้ ตัวแล่นนะ โอ้ บ่จับลูกมีแต่ขี้ดินนะบ่จับบ่จับ อ่ะชุกนะแม่ชุกนะแม่ ชุกนะแม่อยากชุกน้ำเอื้อยพานะ อย่าออกลูกอย่าออก อย่ามาพี่ลูกอย่ามาพี่ มาพี่ไว้ นั่งน่ะกับผ้าเสื้อผ้านะมานะแม่มานะแม่ มาเลยมาเลยมาเลยเออไปไปป้ายนี่ ป้าก็กันฮ้อนแดดนะ อีหยังลูกอีหยัง หื ให้แม่ไปนั่งบ่ เออ ให้แม่นั่ง เออ ให้แม่นั่งบ่ อืม เนี่ยลมจ้ะ มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ ปิ๊ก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  ปิ๊ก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 มาแล้ว ปิ๊ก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  ปิ๊ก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  บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด ปิ๊ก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  เอากุญแจให้เอากุญแจให้ป้ามันเปิดไปนี่เปิดเล็กๆนี่นี่ เอออยากขี่เป๊กๆป่ะ อย่าไปแล้วลูก มันแม่นไก่เฮาเลยนะ ไก่กุ๊กกุ๊กบ่ลูก ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เออ มาเลยอย่าดิ้นหมอนหันแมงงูกัดตีนนะฮะ อย่าดึงลงมาแนวตากผ้านั่น ไปนะคือต้องเฮือนนะเฮ้ย ป้าคือต้องเฮือนป้าคือดินของดินปะ ดินของดินได้ปะ ตัวรถมิตรแล่นไปเลยอันนี้ มึงเนี่ยพูดหลายชมนะเพิ่นจับนะ มาพี่ไปใกล้นะมาจับได้ โอ้ย นี่มันใกล้นะลูก เออเจ็บนะ ล่มนะเหยแล่นแล้วนี่นะ ป้าขึ้นไปหาป้าปะ ขึ้นหาพ่อปะ โอ้ยบาดเอ้ย ข่อยเมื่อยเด้อ เอาซะ ใช้กูไก่ สบายดีเด้อป้าลุง หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้ดอก หนึ่งอันนี้สอง สาม ใช่น่ะสี่ใส่ตัวอีกคนนี่ก็หนึ่งคือกันลูกหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เออกุ๊กไก่จ้าใช่ นับดูนับดูลูกนับดู นับหนึ่งสองสามดูแล้ว อืมตัวตาบ่ลูกบ่โอ้เก่งนี่เด้นี่เด้ตัวตานี่ อันนี้ได้สะลูกนี่ได้สะ นี่ยังนี่ ยังนี่เขาเห็ดอะไรลูกนี่เขาเห็ดอะไรนี่ อันนี้ไรอันนี้ไร น้องเห็ดยังอันนี้ จ้าละว่านี่ดอเล็กทุจ้า เห็ดด้วยล่ะเห็ดดู นี่ล่ะ ทุจ้าแล้วเหรอ อันไหนอันไหน อันไหน อันไหนให้แม่ชี้ตัวไหน นั่นสิขึ้นนางลูกละ อุ้ยเต็งขาไม่จ่อยอันนี้น่ะเนี่ยเต็งแข้งไม่จ่อยเลยเจ็บไป เอ็นเด็กกูไก่ เก่งใช่กูไก่ลูก กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่โอ้ยแข็งหนักเนี่ยอืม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 ไม่ถอย เบิ่งเบิ่งแม่สิหันกุ๊กไก่ ไก่กับหัวกับหาง เอามาอ่านมัน ตัวได้ลูกกุ๊กไก่นะตัวได้กุ๊กไก่ ชี้ให้แม่มึงเนี่ย ตัวได้กุ๊กไก่ดิ อันนี้บ่ กอไก่
ไก่
กุ๊กไก่ กอไก่อยากดอก อีหล่าเฮียนตอนเช้าเด้อจึงจื้อเด้อ
คน
เบิ่งเบิ่งแม่สิอ่านให้ฟังนี่เบิ่งกอไก่ ขอไข่ ขอควายงองัว จอจอ สอเสือ ซอช้าง ยอยุงล้อเหล็ก ตอตาทอถุง ทอทุง ทอทุง นอนก นอนกบ้าลูกนอนก บอแบ ปอปลา ผอพึ่ง ผอผล พอไพ เอ้ยพอผลพอผู้ก่อนพอผู้ นี่จ่อยก็คิดก็คือกับบันเบิ่งเบิ่งเบิ่งมานั่งดีดีกว่าเฮ้ยนี่ เว้ยนี่มือกันอันนี้ หมอนี่นั่งมือกันโดด สิเป็นง่ายว่าไปขึ้นไปนั่งนะนี่นะฮะ แบบนี้เป็นปลาลุงเอ้ย แบบนี้ก็เป็น จักหน่อยก็ จักหน่อยก็ตกนี่ซ้ำมือนิดหน่อยก็ตก เอาสิปลาลุงไงสิปลาลุงไงใช่กอไก่อะลูกกอไก่ดิ เออกุ๊กไก่กุ๊กไก่ อืมยังยัง เอมุดเอมุด มุด นก แมว หมา ไข่ ปลา ยีราฟ ไก่ ไอติม อืม อันนี้บูฮู ดู ใช้ไก่นะนี่บอกไก่กุ๊กกุ๊กก่อนโอ้ไก่ โอ้ล้มมันนี่ล้ม ล้มล้มกลางไปหน้า ล้มกลางไปหน้างูนี่งูเอ้ยงูมีพิษเอ้ยย่าน เว้ยงูงูนะงู สี่กอไก่แม่ว่าไงไว้สี่กอไก่ไหม ป้าใจละ เออล้อรถนี่ล้อรถ เห็นบ่ล้อรถ ล้อรถ อันนี้ต่อตานี่ใช้ตาอีหล่าเด้ตาอีหล่าอยู่ใช้ลูกใช้ตาอีหล่า เอออันนี้บ่เออซี่แม่เบิ่งนะซี่แม่เบิ่งนะอืมเก่งเออฮู้จักเลยว่าตาอยู่ใส่ เก่ง อืมอันนี้เด้นี่เด้เขาเฮ็ดหยังอันนี้เขาเฮ็ดหยังอันนี้ เขาเฮ็ดหยังดอกนี่ เฮ็ดอะไรนี่เฮ็ดอะไรนี่ เออจ้าเอามือน้ำแหละจ้าเอามือน้ำ จ้าเอามือน้ำน่ะไม่ได้ขึ้นไปนั่งโอ้ยลูกเอ้ยมันสิเป็นง่ายว่าไปนั่งหนังสือ บ่บ่บ่มานั่งมานั่งอู้นี่อ่ะคุณครูสอนนี่เห็นบ่คุณครูสอนนี่เห็นบ่ คุณครูนี่นักเรียน อันไหนไหน นี่ยุงนี่ยุงนี่ยุงกัดนี่ ยุงกัดคนนี่เห็นบ่ยุงนี่ ยุง ยุง เออเออตบยุงตบยุงเลยตบยุงน่ะ ตบยุงเนาะ อ่ะตบยุงเนาะตบยุงเนาะตบยุงตบยุงแปะ แปะ แปะ เออตายแล้วยุงนี่ ยุงตายหล่อแล้วยุง กุ๊กไก่นี่กุ๊กไก่นี่ ขอไข่เนี่ยขอไข่เอาไข่ไปต้มเอาไข่ไปต้มไข่ไปต้มไข่ไปต้ม โอ้ยลูกเอ้ย ชาติว่าลูกข่อย จ้าจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน เด้อไปเด้อไปเด้อกินบ่นี่กินบ่นี่กินบ่นี่ คือจ้าก่อนคือจ้าก่อนให้ใครกิน จ้างามก่อน อืม ให้สิให้ คนบักงาม ว้ายบางแง่ฝนตกนะฝนตกนะ ฝนตกแล้ว มีฝนตกนี่ พอผู้นี่ผู้ ไฟนี่ไฟนี่ เห็นบ่ไฟนี่ มอแมว ว่าอยู่เด้อมอแมว ยอยา ลอรถลอรถบุญ รถจิ้งบ่รถจิ้งบ่ใช่รถจิ้งไง รถจิ้งไง รถจิ้งบ่ กินบ่กินบ่แม่จะให้นะ สีเหลืองพออยู่ สีเหลือง สีเหลือง ทุจ้าแม่นะทุจ้าแม่ก่อนทุสีก่อนเออเอา เอาไป ชูจ้าแม่กันเพลงแม่กันเพลงแม่กันรักแม่หน่อยไหมรักแม่หน่อยไหม อ้ามเจ็บป่ะ เจ็บป่ะลูกเจ็บป่ะ เจ็บป่ะรักแม่จ่อยนะรักแม่จ่อยนะ จะไม่กินอะไรสักยาแล้วเนี่ย หมดแล้ว กินได้กินได้กิน เฮ้ย กินได้กินได้ป้อนแม่เนี่ยเออ อ่ามามา ใช้อุปกรณ์กันพอดี เอามาไหมลูกมาไหม อย่าไปใกล้พัดลมนะลูกเด้อ
เห็นไหม
มาสิเอาไหม
เอ้า ไปเช็คหมูกไป
ใครคือบุกินอ่ะ อู้ ออกมาจะปากมาหายกัน มาพี่มาพี่มาพี่ก่อนอ่ะอ่ะนี่อ่ะ มามาทุกจากัน เฮ้ยบ่แซ่บบ่รสนี่นะมันสมบ่ มันสมบ่ ทุกจากกันทุกจากกันทุกจากกันจ้าอุ้ยโป้เลยนี่โป้เลยนี่จ้ากันโอเคฉันน้องพ่อแม่พี่น้องกับป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียง สำนี้กันเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆป้าลุงเอ้ยที่เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวขึ้นมาสบายดี ใช้ลูกใช้ใช้ใช้